เขาหาว่าพี่เป็นปอบพี่ถูกหวยก็ถูกบ่อยไงถูกทั้งอาทิตย์เลยเขาพูดเหมือนกับว่าพี่งมงายแต่พี่บอกว่าต้องมาแล้วถึงจะรู้ตอนแรกพี่ไม่เชื่อสัมผัสเองเชื่อพี่คนอุบลค่ะพี่มาครั้งนี้ครั้งที่3แล้วครั้งแรกพี่มีคนติดหนี้พี่เยอะพี่ก็เลยขออาจารย์เพิ่นก็พาพี่ไปขอพ่อปู่ให้คนที่เป็นหนี้มาใช้หนี้หลังจากนั้นอาจารย์เพิ่นก็พาพี่ไปขอกุมารให้ไปตามหนี้มาให้ถ้าได้พี่จะมาถวายรถของเล่นคันใหญ่นั่นแหละและทีนี้ก่อนที่พี่จะมานี่พี่ก็ตั้งใจว่าพี่จะมาอาบน้ำมนต์ก่อนวันมาวันหนึ่งมีคนมาใช้หนี้พี่60,000พี่ก็เลยแวะซื้อของเล่นและเอามาถวายกุมารพี่ก็ขอโชคลาภและพอพี่กลับอุบลพี่ถูกหวยนะถูกทั้งอาทิตย์เลยพี่เป็นคนไม่ซื้อไงพี่ก็ซื้อน้อยๆถูกบ่อยจนเขาหาว่าพี่เป็นปอบก็ถูกบ่อยไงแล้วทีนี้เขาพูดเหมือนกับว่าพี่งมงายแต่พี่บอกว่าต้องมาแล้วถึงจะรู้และพี่ก็ไม่คิดว่าพี่จะมาครั้งที่3นะครั้งที่1มาจะมีครั้งที่2ครั้งที่3ตามมารอบนี้พี่มาอาบน้ำมนต์กับอาจารย์เอด้วยก็เหมือนทุกคนเจอนี่แหละพี่มาพี่ก็ถามคนนู้นคนนี้ตอนแรกพี่ไม่เชื่อสัมผัสเองเชื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยมาต้องเปิดใจนะคะไม่ลองไม่รู้ค่ะ
เชิญชวนลูกศิษย์ลูกหานะครับทุกท่านที่อยากจะมาทำการอาบน้ำมนต์รัตนสุวรรณในเดือนถัดไปก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม ถ้าท่านรู้สึกว่ามาแล้วสบายใจอย่าลืมอย่าพลาดและเราจะได้พบกันที่นครยักษ์ท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโนโคราชครับ